ขอบคุณพระเจ้านะครับเช้าวันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับในพระธรรมปฐมกาลบทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อที่ สามสิบเจ็ด ถึง สี่สิบห้า นะครับ
ฝ่ายฟาโรห์และข้าราชการทั้งปวงต่างเห็นชอบในข้อเสนอนี้ ฟาโรห์ตรัสกับบรรดาข้าราชการว่าพวกเราจะหาคนที่มีพระวิญญาณพระเจ้าอยู่ในตัวเหมือนคนนี้ได้หรือ ฟาโรห์จึงตรัสกับโยเซฟว่าเพราะพระเจ้าได้ทรงสำแดงเรื่องทั้งสิ้นนี้แก่เจ้าจึงไม่มีใครที่มีความเข้าใจและมีปัญญาเหมือนเจ้าเจ้าจะเป็นผู้ดูแลราชสำนักของเราและให้ประชาชนทั้งหมดของเราทำตามคำของเจ้าเว้นแต่พระที่นั่งเท่านั้นที่เราจะเป็นใหญ่กว่าเจ้าฟาโรห์ตรัสกับโยเซฟอีกว่า เราให้ท่านอยู่เหนือแผ่นดินอียิปต์ทั้งหมดฟาโรห์ทรงถอดแหวนตราออกจากพระหัตถ์ทรงสวมให้ที่มือโยเซฟกับให้สวมเสื้อผ้าป่านเนื้อละเอียดและทรงสวมสร้อยทองคำให้ที่คอให้โยเซฟใช้ราชรถคันที่สองที่เป็นของพระองค์มีคนร้องประกาศข้างหน้าว่าคุกเข่าลง ดังนี้แหละพระองค์ทรงตั้งท่านให้อยู่เหนือดินแดนอียิปต์ทั้งหมดฟาโรห์ตรัสกับโยเซฟอีกว่าเราคือฟาโรห์เราจะไม่ให้คนทั่วแผ่นดินอียิปต์ยกมือยกเท้าได้เว้นแต่เจ้าจะอนุญาตฟาโรห์ประทานนามโยเซฟว่าซาเฟนาทปาเนอาและประทานอาเสนัทบุตรีโปทิเฟราปุโรหิตเมืองโอนให้เป็นภรรยาโยเซฟก็ออกไปทั่วดินแดนอียิปต์
พี่น้องครับเช้าวันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันโดยหัวข้อชื่อว่า ผู้ที่รอคอยในพระเจ้าจะได้รับการยกชู ผู้ที่รอคอยในพระเจ้าจะได้รับการยกชู พี่น้องครับเมื่อเราดูในบริบทชีวิตของโยเซฟเมื่อเราดูตั้งแต่ปฐมกาลบทที่สามสิบเจ็ด เราก็จะได้เห็นว่า โยเซฟนั้นเขาได้ฝันถึง อนาคตข้างหน้าที่เขาจะเป็นใหญ่ แต่ว่าพี่ๆเขาก็อิจฉา โยเซ่นะครับและจากนั้นก็โยเซ่ก็เป็นคนคนหนึ่งที่พี่ชายเขาไม่ไม่ชอบ พี่ชายไม่อยากอยู่กับเขา และยิ่งกว่านั้นพี่ชายก็ ขายเขา ด้วยเงิน ยี่สิบแผ่นนะครับ และยิ่งกว่านั้นนะครับเมื่อโยเซ่ถูกขายไปอียิปต์แล้วโยเซ่ก็ไปรับใช้กับนายคนหนึ่งชื่อว่าโปทิฟาใช่ไหมครับที่เป็นนายทหารผู้บัญชาการ และก็ภรรยาโปติฟานั้นเขาเห็นโยเซฟเพราะว่าโยเซฟเป็นคนหน้าตาดีแล้วก็ทำให้ ภรรยาของโปติฟานั้นอยากให้โยเซฟมานอนด้วยแต่ว่าโยเซฟก็ปฏิเสธเขา เมื่อโยเซฟปฏิเสธเขานะครับเขาก็เอา ผ้าเช็ดตัวของโยเซฟที่โยเซฟถือไว้ ก็เอามาแล้วก็ใส่ร้ายโยเซฟว่าโยเซฟกำลังเข้ามาเพื่อที่จะข่มขืนนาง หลังจากนั้นนางก็ประกาศแล้วก็ทำให้โยเซฟนั้นถูกใส่ร้ายนะครับแล้วก็ทำให้โยเซฟนั้นถูกขังในคุกนะครับ นะครับเมื่อโยเซฟอยู่ในสถานการณ์ต่างๆแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่โยเซฟมีก็คือว่าโยเซฟนั้นมีความซื่อสัตย์ กับหน้าที่ของตัวเองและยิ่งกว่านั้นโยเซฟนั้นเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าไม่ว่าโยเซฟ อยู่ที่ไหนทำอะไรโยเซฟ จะยำเกรงพระเจ้าตลอดครับ แต่ว่าในบริบทที่เราอ่านไปเมื่อกี้ในข้อที่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบห้าเราก็ได้เห็นว่าเมื่อถึงเวลาพระเจ้าก็ยกชูโยเซฟขึ้นมานะครับ ในข้อที่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบนะครับเราก็ได้เห็นว่า ในข้อที่สี่สิบเมื่อ ในบทที่สี่สิบเมื่อโยเซฟนั้นได้ ได้ ทำนายความฝันให้กับกษัตริย์ฟาโรห์ก็คือฟาโรห์ ความฝันของฟาโรห์คือไม่มีใครที่จะสามารถอธิบายความฝันของเขาได้ในแผ่นดินอียิปต์ไม่มีใครสักคนเดียวแต่ว่า โยเซฟนั้นก็เป็นคนหนึ่งในนั้น ที่สามารถอธิบายให้กับความฝันนั้นได้เมื่อโยเซฟอธิบายให้ฟาโรห์ได้ ฟาโรห์เห็นว่าโยเซฟนั้น มี วิญญาณของพระเจ้าติดตัวไปด้วยใช่ไหมในข้อที่สามสิบเจ็ดบอกว่า ทุกคนก็เห็นชอบว่าที่จะให้โยเซฟนั้นที่จะเป็นคนที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลงานสละภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นกับอียิปต์โดยการเกิดการกันดารอาหารในอนาคตข้างหน้า ฟาโรห์ก็ได้มอบหมายให้โยเซฟนั้นเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ และทำให้โยเซฟนั้นได้รัก ชีวิตใหม่จากคนที่ติดคุกแล้วก็ออกมาแล้วก็เป็นคนคนหนึ่งที่กษัตริย์ฟาโรห์ใช้ ไม่มีใครใหญ่กว่า กษัตริย์ฟาโรห์นอกจากให้โยเซฟและก็ฟาโรห์นะครับเป็นคนที่สอนที่เป็นคนที่มีอำนาจที่ฟาโรห์ได้มอบหมายให้เขานะครับ หลังจากนั้นเมื่อโยเซฟได้รับมอบหมายอำนาจนี้นะครับโยเซฟก็ทำนะครับและ โยเซฟก็ เป็นผู้หนึ่งที่กษัตริย์ฟาโรห์ไว้ใจและให้เขาไปดูแลราชสำนักของกษัตริย์ฟาโรห์ทั้งหมดนะครับ และก็อย่างที่สองนะครับ ฟาโรห์ก็ตรัสกับโยเซฟอีกว่านะให้เขาอยู่เหนือ แผ่นดินอียิปต์แล้วก็ให้ ประทับ ฟาโรห์ก็เอาแหวนให้กับโยเซฟนะครับพี่น้องครับแหวนตราที่ฟาโรห์ให้นะก็คือว่าเป็นแหวนตราที่สามารถที่ บันทึกสมมติว่าถ้าเขียนจดหมายหรือว่าออกกฎหมายต่างๆถ้าแหวนตรานี้ เป็นสัญลักษณ์บันทึกลงไปนะครับก็ไม่มีใครที่จะสามารถลบออกได้ แล้วก็ถ้าโยเซฟทำอะไรนะครับทุกคนก็จะต้องเคารพนะครับฟาโรห์ก็บอกเขาว่าว่าไม่มีใครที่จะ ยกมือยกเท้าขึ้นต่อโยเซฟนอกจากโยเซฟจะอนุญาตนะครับ คือโยเซฟได้รับอำนาจใหม่ได้รับให้เขาที่เป็นคนปกครองดินแดนอียิปต์นะครับและยิ่งกว่านั้นทำให้โยเซฟนั้นนะครับมีชื่อเสียงยังไงครับในข้อที่สี่สิบสามนะครับ เมื่อฟาโรห์ให้โยเซฟนั่งรถคันที่สองก็คือรถของกษัตริย์ฟาโรห์ให้โยเซฟเป็นคนนั่งแล้วก็คนที่เดินข้างหน้าโยเซฟนะครับเป็นผู้ทหารก็ล้อเป่าประกาศแล้วก็ให้ทุกคนที่ได้ยินเสียงหรือว่าคนที่อยู่ล้อข้างนั้น เมื่อได้ยินเสียงนี้แล้วจะต้องคุกเข่าลงกราบโยเซฟนะครับอันนี้ได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทำกับโยเซฟคือ พระเจ้าได้ยกชูโยเซฟนะครับและก็อย่างที่สามนะครับโยเซฟก็ได้รับการเปลี่ยนชื่อให้ใหม่นะครับชื่อว่าซาเฟนาเปเนอา และเป็นชื่อที่ฟาโรห์ประทาน ชื่อให้ใหม่นะครับจากโยเซฟที่ เมื่อก่อนที่คนรู้จักก็คือโยเซฟเป็นคนที่ติดคุกโยเซฟเป็นคนที่พยายามจะข่มขืน ภรรยาของโปติฟาแต่ตอนนี้โยเซฟคนนี้เขาไม่ใช่ชื่อเดิมว่าโยเซฟอีกแล้วเขาเป็นชื่อว่าซาเฟนาเปเนอาเป็นชื่อใหม่ที่เขาเหมือนกับว่าเป็นคนที่อยู่ในความมือของกษัตริย์ฟาโรห์ในการที่เขาจะต้องดูแล ราชอาณาจักรของแผ่นดินอียิปต์ทั้งหมดว่ากันว่าก็เหมือนกับว่าคล้ายๆเป็นนายกรัฐมนตรีของอียิปต์ในตอนนั้นนะครับ จากในพระธรรมตอนนี้เราก็จะได้เห็นว่าการรอคอยในพระเจ้านั้นบางครั้งมันต้องใช้เวลา และยิ่งกว่านั้นบางครั้งเราจะต้องผ่านการทดลองหลายอย่างเมื่อที่โยเซฟเผชิญเขาจะต้องเผชิญกับ ความเกลียดชังจากพี่ชายและยิ่งกว่านั้นเขาถูกขาย ในอียิปต์ไปเป็นทาสนะครับตอนที่โยเซฟถูกขายนั้นโยเซฟอายุสิบเจ็ดปีและตอนที่โยเซฟได้รับ ตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีหรือว่านายกรัฐมนตรีในอียิปต์นั้นได้รับการแต่งตั้งจากกษัตริย์ฟาโรห์นั้นโยเซฟอายุสามสิบปีจะได้ว่าสี่สิบปีนั้นโยเซฟนั้นต้องเผชิญหลายๆอย่างแต่สิ่งหนึ่งเราที่ได้เห็นว่าคือโยเซฟนั้นไม่ทำบาปต่อพระเจ้า โยเซฟนั้นยังเกรงพระเจ้าโยเซฟนั้นรอคอยในเวลาของพระเจ้าเมื่อเขารอคอยในพระเจ้า พระเจ้าก็ยกชูเขาขึ้นเมื่อถึงเวลาของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าก็ได้เห็นว่าคนที่รอคอยในพระเจ้าจะได้รับการยกชู จะได้รับการยกชูเมื่อไหร่นั้น อันนั้นอยู่ในแผนการของพระเจ้าสิ่งหนึ่งที่เราเป็นผู้เชื่อ ทุกคนสิ่งหนึ่งที่เราเมื่อเราเผชิญปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาในด้านต่างๆในปัจจุบันนี้ไม่ว่าปัญหาครอบครัวหรือว่าปัญหาคนรอบข้างหรือว่าปัญหาเพื่อนของเราแต่สิ่งหนึ่งที่พระวจนะของพระเจ้าให้เรา ให้เราที่จะ ยึดมั่นก็คือความเชื่อในพระเจ้าและอย่างที่สองให้เราที่จะวางใจในพระเจ้าอย่างที่สามที่พระวจนะของพระเจ้าได้หนุนใจคือให้เราพึ่งพาพระเจ้าพี่น้องครับเมื่อเราพึ่งพาในพระเจ้าและวางใจในพระเจ้าและมอบแผนการทุกอย่างให้กับพระเจ้าพระเจ้าก็ จะทำให้แผนการของเรานั้นสำเร็จเหมือนที่สุภาษิตบทที่สามข้อที่ห้าบอกว่าครับจงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตัวเองเมื่อเราวางใจและพึ่งพาและรอคอยในเวลาของพระเจ้าเมื่อถึงเวลาพระเจ้าก็จะยกชูเราหรือว่าพระเจ้าก็จะอวยพรหรือว่าจะเตรียมในสิ่งที่ต่างๆสิ่งที่เรากำลังขาดอยู่นั้นพระเจ้าจะเติมเต็มเมื่อถึงเวลาของพระเจ้าฉะนั้นในชีวิตของเราให้เราที่จะวางใจในพระเจ้าและรอคอยในพระองค์เชื่อและวางใจและพระเจ้าจะมีแผนการสำหรับชีวิตของเราขอพระเจ้าได้อวยพรพี่น้องสำหรับในเช้าวันนี้ทุกคนครับขอบคุณครับพระเจ้าอวยพรครับ